365 วัน ค่ายอื่นไปดู remark นะคะ อาจจะจ่ายแค่ 50 วันหรือ 60 วัน ไม่รู้ แต่ของไทยวิวัฒน์ค่ะ เราจ่าย 365 วันนะคะ มาที่ตัวสัญญาโรคมะเร็งค่ะ มะเร็งคุ้มครอง 7 มะเร็งนะคะ ในมะเร็งข้อที่ 1-6 นี้ เราคุ้มครองตั้งแต่ตรวจพบตรวจเจอ ไม่ต้องถามลูกค้าเลยค่ะว่าระยะใด ถ้าเป็นมะเร็งใน 6 ข้อนี้นะคะ รับวงเงินทุนประกันก้อนนี้ค่ะ ไปต่างหากไม่เกี่ยวข้องกับค่ารักษาพยาบาลนะคะ แต่ถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูก เราจะคุ้มครองตั้งแต่เฉพาะระยะลุกลามเท่านั้น แต่สัญญามะเร็งตัวนี้เป็นสัญญาที่เจอจ่ายจบ แต่ตัวอื่นจะยังคงอยู่ถ้าลูกค้าส่งชีพอยู่นะคะ มาที่ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายของนุชเป็นสัญญาโรคร้ายแรง มีทั้งหมด 10 โรคร้ายแรงนะคะ จะสังเกตว่าข้อที่ 1 มันคือระยะมะเร็งระยะลุกลาม นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อกี้นุชซื้อสัญญาโรคมะเร็งไว้ แล้วเผอิญ วันนี้นุชตรวจพบค่ะว่านุชเป็นมะเร็งรังไข่นะคะ มะเร็งรังไข่ วันนี้นุชเจอนุชอาจจะเจอแค่ระยะปานกลาง นุชรับไปก่อนเลย 300,000 ไม่เกี่ยวข้องกับค่ารักษาพยาบาลนะ เพราะค่ารักษาพยาบาลอยู่ในข้อที่ 1 แต่ต่อมาไอ้มะเร็งรังไข่มันไม่หายอะค่ะ มันดันกลายเป็นระยะลุกลาม แล้วนุชซื้อสัญญาตัวโรคร้ายแรงไว้ นุชรับอีก 300,000 จบแล้วค่ะ product ของไทยวิวัฒน์นะคะ เกิน 10 นาทีไหมคะ ไม่เกิน โอเค ได้ใช่ไหมคะ โอเค ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ แต่ของเราไม่ใจร้ายค่ะ เดี๋ยวของไทยวิวัฒน์เราจะมีแจก sales kit อันนี้ค่ะ ให้กลุ่มละ 1 ใบนะคะ เพราะเข้าใจว่ายังเป็นอะไรใหม่สำหรับบ้านส้มเนาะ แต่บ้านฟ้าน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว ใครได้พี่ๆ key lead สำคัญไปก็น่าจะช่วยได้เยอะนะคะ โอเค งั้นนุชขอส่งต่อให้น้องหน่องนะคะ หน่องใช้ไมค์ไหมลูก แหมเสียงพี่นุชดังกว่าไมค์อีกปะ ขึ้นไหม มาแล้วมาแล้ว อ้าว โอเค <laughs> ใจหายใจหาย
ค่ะสวัสดีค่ะก็หน่องนะคะจากธนชาตประกันภัย วันนี้เนี่ยที่เอามาเนี่ยขออนุญาต พูด2ผลิตภัณฑ์นะคะเป็นผลิตภัณฑ์สบายใจ PA ซึ่งทั้ง2ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นประกันอุบัติเหตุที่ขายกับ CYC นะคะคือผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปที่เรา on shelf กันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่พวกเราก็จะพอขายได้กันอยู่แล้ววันนี้เลยเอาตัวสบายใจมาเล่นดีกว่าพร้อมกับตัวประกันรถยนต์อีก2ผลิตภัณฑ์นะคะก็จะเป็นตัว Single Rate กับ One Life นะคะแต่ที่จะพูดฟีเจอร์ให้คร่าวๆก่อนเนี่ยขอเป็นตัวสบายใจทั้ง2ตัวก็คือตัวสบายใจ PA กับสบายใจ PA Extra นะคะ อ่ะเริ่มตัวแรกคือสบายใจ PA สบายใจ PA อ่ะมันจะเหมือนกับไอตัว PA Care in Car ที่เรา on shelf ขายกับลูกค้าทั่วไปเลย เพียงแต่เขาเปลี่ยนชื่อแล้วปรับความคุ้มครองเล็กๆน้อยๆแล้วเปลี่ยนชื่อมาเป็นสบายใจ PA เพื่อขายพร้อมกับลูกค้า CYC เนาะ หลักๆเลยให้เราจำง่ายๆเลยสบายใจ PA ไอ้อุบัติเหตุทั่วไปอ่ะบางคนอาจจะสับสนเนาะชื่อมันชื่อสบายเดิม Care in Car ใช่ป่ะนึกว่าเป็นในรถแต่จริงๆแล้วอุบัติเหตุทั่วๆไปก็คุ้มครองปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นหกล้มลื่นล้มหัวแตกขาหักอะไรคุ้มครองตามค่ารักษาพยาบาลตามแผนที่ซื้อไว้เลยนะคะแต่มันจะพิเศษ2ข้อก็คือคูณ2บวก4จำง่ายๆคูณ2บวก4เนาะก็คือคูณ2ถ้าเกิดว่าผู้เอาประกันไปขับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลแล้วเกิดประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหรือทุพพลภาพเขาซื้อทุนไว้ 300,000 เขาจะได้เบิ้ลเป็น 600,000 ทันทีนะคะอันนี้คือคูณ2ให้กับตัวผู้เอาประกันเองอีกอันนึงบวก4คราวนี้มีคนอื่นด้วยละคุ้มครองเพื่อนร่วมทางด้วยถ้าผู้เอาประกันซื้อสบายใจ PA แล้วผู้เอาประกันเป็นคนขับรถยนต์ส่วนบุคคลเหมือนกันเนาะ รถรับจ้างหรือรถให้เช่าอะไรพวกนี้ไม่ได้ต้องเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะ ก็จะคุ้มครองคนที่นั่งมาด้วยสมมติผู้เอาประกันเป็นคนขับเผอิญขับรถไปกินข้าวกันเอาเพื่อนไปด้วยอีก4คนเกิดไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทุพพลภาพนะคะก็จะจ่ายอีกคนละ 100,000 บาท สูงสุด4คน นะคะ ตัวบวก4ย้ำกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพจากอุบัติเหตุเนาะไม่มีค่ารักษานะคะค่ารักษาเนี่ยจะให้กับแค่ผู้เอาประกันภัยเท่านั้นนะคะ อ่ะแล้วก็จะมีแผนเป็น Silver Gold Platinum นะคะที่ขายอยู่นะคะ มีบัตรนะคะเข้ารับการรักษาได้นะคะและมันจะมีแผนที่ลงท้ายด้วย plus ด้วยนะคะถ้าแผนที่ลงท้ายด้วย plus เนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีเงินชดเชยรายได้กรณีนอนโรงพยาบาลให้ด้วยถ้าเป็นแผนปกติอ่ะ จะไม่มีเงินวงเงินชดเชยรายได้ให้กรณีนอนเนาะแต่ถ้าลงท้ายด้วย plus เนี่ยจะมีเงินชดเชยรายได้ให้ด้วยนะคะซึ่งเงินชดเชยรายได้อันเนี้ยจ่ายสูงถึง365วันเลย นะคะ ก็คือนอนแบบสบายใจไปได้เลยเนาะฟรีทั้งปีไม่ต้องกังวลเลย ย้ำว่า365วันนะคะ อ่ะคราวนี้มาสบายใจ PA Extra บ้างนะคะ สบายใจ PA Extra ก็ขายกับ CYC เช่นเดียวกันเนาะแต่มันจะแตกต่างกับไอ้สบายใจเดิมละ สบายใจเดิมฟีเจอร์เขาคือคูณ2บวก4แต่สำหรับสบายใจ PA Extra ก็คุ้มครองอุบัติเหตุปกติเหมือนกัน มีค่ารักษาให้ มีเงินชดเชยรายได้ให้เหมือนกันเลย 365 วันเหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่าง แต่จะมีจุดที่แตกต่างคือเขาไม่มีคูณ2บวก4แต่จะมีเงินชดเชยให้ กรณีที่ประสบอุบัติเหตุแล้วจะต้องนอนโรงพยาบาล อันนี้อุบัติเหตุอะไรก็ได้เนาะ จะแบบว่า รถชนหรือจะแบบว่าตกต้นไม้อะไรพวกนี้ แล้วเสร็จแล้วหมอให้นอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลครบ 7 วัน อย่างน้อยนอนโรงพยาบาล 7 วัน เขาจะมีเงินชดเชยให้นะคะ ตามแผน ถ้าเป็นแผนแรกเนี่ยก็คือ 7,500 บาทก้อนแรกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่พอ นอนโรงพยาบาลละ 7 วันเผอิญว่าขาหัก ต้องหมอบอกว่าให้คุณกลับไปรักษาตัวที่บ้านอีก 30 วัน ก็คือเข้าเฝือกแล้ว แล้วก็ไปนอนอยู่บ้านอ่ะ ห้ามไปทำงานอย่างเงี้ย ต้องกลับไปอยู่บ้านอีก 30 วัน อันเนี้ยจะกลายเป็น 2 ก้อนเลยนะคะ ก้อนแรกคือนอน 7 วัน 7,500 ใช่ป่ะ ก้อนที่ 2 คือหมอสั่งให้นอนรักษาตัวอีก 30 วัน ก็จะได้อีก 7,500 กลายเป็น 15,000 เนาะ ไม่พอเกิด 30 วันอ่ะ มันไม่หาย คือเป็นเยอะมาก กระดูกแตกกระดูกร้าวอะไรหักด้วยแตกด้วยร้าวด้วยอะไรเนาะ หมอบอกให้กลับไปนอนที่บ้าน 60 วัน ก็จะกลายเป็น 3 ก้อนทันที ก้อนแรกคือนอนโรงพยาบาล 7 วัน ก้อนที่ 2 รักษาตัว 30 วัน บวกกับอีก 30 วันเป็น 60 วัน กลายเป็น 3 ก้อน สูงสุดเขาจ่ายให้ 3 เท่า ก็คือ 3 ก้อนนะคะ